ในปี 1993 นะครับ ก็ได้มีทีมพายเรือคายักอันหนึ่งกำลังล่องแก่งไปตามแม่น้ำที่ใสสวยอยู่เลย แต่แล้วพวกเขาก็ต้องไปสะดุดตากับอะไรอย่างหนึ่งข้างๆป่า คือมันจะเป็นก้อนอะไรสีแดงๆที่ผิดหูผิดตาเหลือเกิน พวกเขาก็เลยตัดสินใจหยุดเรือเอาไว้ตรงนั้นฮะ แล้วก็เดินขึ้นฝั่งไปเพื่อจะไปสำรวจ และสีแดงที่ว่านี่ก็คือร่างของหญิงสาวคนหนึ่งครับ ที่ตัวเธอเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย หน้าตาของเธอนะครับ ดูช็อกได้แบบไม่ต้องพูดถึง ซึ่งเมื่อถามว่าเธอเป็นใครมาจากไหนจะให้ช่วยอะไรไหมเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็ได้ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยครับ ราวกับว่าเธอเพิ่งไปเจอสิ่งอะไรที่น่ากลัวจนทำให้เธอเนี่ยพูดออกมาไม่ได้เลย Dark Diary ของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องราวลึกลับที่ได้เกิดขึ้นในป่าใหญ่ แล้วมันก็ยังได้เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราพร้อมกับกระดิ่งด้วยนะครับอ๋อและแอดก็ยังมี TikTok อีกด้วย FNDiary_admin นะครับผมเอาเป็นว่าเรามาฟังกันเลยดีกว่า โดยหลังจากที่นักพายเรือคายักเหล่านี้ได้ไปช่วยหญิงคนนั้นกลับมานะครับ พวกเขาเนี่ยก็นำตัวเธอเข้าส่งโรงพยาบาลให้พักได้สติสักพักหนึ่งครับ โดยเธอบอกว่าเธอได้มีชื่อว่าวาเลนตินา ยูโตเชนโกอายุ 18 ปีครับ หรือแม่วาเลนติน่านะฮะ ที่พอช่วยเสร็จเนี่ยหมอก็บอกโอ้ยโล่งใจเราช่วยคนได้หมดแล้ว วาเลนติน่าก็เลยแบบหมดอะไรละหมอ เพื่อนของฉันทุกคนเนี่ยได้จากไปในป่าอย่างลึกลับนะ อ้าว เรื่องของเรื่องนะครับมันก็มีอยู่ว่าในวันที่ 2 เดือนสิงหาคมของปี 1993 หรือไม่กี่วันก่อนที่คนจะมาพบวาเลนติน่าเดินอยู่ในป่านะฮะ วาเลนติน่ากับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูเนี่ยก็ได้วางแผนจะขึ้นไปปีนเขาด้วยกัน โดยในทีมประกอบไปด้วยวาเลนติน่าเพื่อนผู้ชาย 3 คน เพื่อนผู้หญิงอีก 2 กับคุณครูอายุ 41 อีกคนฮะ ซึ่งคุณครูผู้นี้เนี่ยเป็นหญิงสาวที่ห้าวแกร่งแล้วก็ช่ำชองเรื่องการปีนเขามากขนาดที่ว่าเธอนะครับสามารถปั้นลูกของเธอเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นนักเดินเขาได้เหมือนเธอตั้งแต่อายุ 16 เลยฮะ และในการปีนเขาครั้งนี้เนี่ยคุณครูก็ได้นำลูกเธอไปด้วยแต่ทว่าแยกกันเดินนะครับ ให้ลูกของคุณครูเนี่ยไปเดินนำทีมเดินเขาอีกทีมหนึ่งก่อน ส่วนทีมของคุณครูนะครับก็จะเดินตามไปแล้วก็ไปนัดเจอกันบนยอดเขานะครับ ที่เมื่อตกลงอะไรกันแบบนี้เรียบร้อยเนี่ยทุกคนก็ออกเดินทางไปยังบนภูเขาที่มีชื่อว่า khamar daban โอ้ยทำไมชื่อยากขนาดนี้ ซึ่งมันจะเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่บริเวณติ่งล่างของสหภาพโซเวียตเก่านะครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นภูเขาที่ปลอดภัยมากนักเดินเขาขึ้นมาเดินปีนประจำบวกกับว่าในเดือนที่เขาได้ขึ้นไปเดินนะครับมันเป็นเดือน 8 ด้วย ที่ก็เป็นหน้าร้อนของทางฝรั่งครับแล้วก็ขึ้นชื่อว่าอากาศดีเป็นพิเศษเลย คนก็เลยมาเที่ยวที่เขาแห่งนี้กันเยอะฮะและในวันที่พวกเขาจะขึ้นไปเนี่ยพยากรณ์อากาศก็ยังได้บอกอีกว่าอากาศนะฟ้าจะแจ่มใสขึ้นไปเลยได้จ้า นั่นแหละครับทั้งหมดก็เลยได้ก้าวย่างขึ้นไปแบบไม่คิดอะไรเลย แต่ปากของพยากรณ์อากาศเนี่ยสิก็เหมือนกับรัฐบาลของบางประเทศจริงๆที่พอบอกเอาอยู่เอาอยู่ที่ไรนั้นก็แตกพ่ายตลอดฮะพอขึ้นไปบนภูเขาสักพักหนึ่งได้ไอ้ฟ้าที่แจ่มใสนะครับมันก็เริ่มขมุกขมัวมัวแล้วครับก่อนที่จะปล่อยพายุฝนลงมาตูมอย่างหนักเลยครับมาโบกตบนักปีนเขาเหล่านี้ยังไม่พอเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะครับไอ้ฝนที่มันตกมาเยือกเย็นแบบนี้มันก็กลายเป็นหิมะอีกทำให้กรุ๊ปการเดินเขาของคุณครูกับลูกของคุณครูนะครับถูกแยกจากกันตามไปไม่ถูกแล้วไอ้ครูที่เห็นว่าตามไปไม่ทันบวกกับหิมะที่ได้ลงมาโบกลูกทีมของคุณครูจนสภาพแทบจะไม่เหลือนะครับก็เลยบอกว่าเอองั้นพอก่อนแล้วกันคืนนี้เราก็มาตั้งแคมป์กันอยู่ที่นี่แล้วกันซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะเพราะว่าคุณครูคนนี้นะครับปกติเธอมักจะเป็นคนที่เคี่ยวเข็นนักเรียนให้แบบให้ตายยังไงครูก็จะทู่ซีให้ไปฮะแต่กลับกันทำไมวันนี้เนี่ยครูถึงใจดีเป็นพิเศษ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเรื่องที่คนเขายังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะว่าไม่ไกลจากที่ที่พวกเขาได้ตั้งแคมป์นะครับมันจะมีบ้านพักสำหรับนักเดินเขาอยู่ที่ข้างในนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะของกงของกินหรือว่าฮีเตอร์ร้อนๆให้ได้อุ่นกันนะครับและที่สำคัญการที่คุณครูจะเดินจากจุดตั้งแคมป์ไปยังบ้านพักนักเดินป่านั้นนะมันก็อยู่ไม่ไกลด้วยคือประมาณ30นาทีก็ถึงแล้วครับแต่ทำไมกันคุณครูถึงให้เด็กมานอนท่ามกลางลมฝนแบบนี้เพราะว่าไอ้ตัวเต็นท์ที่เขาสร้างมานะครับมันก็ไม่ใช่อะไรดีเลยนะก็จะเป็นตอไม้ไม่กี่ตอนะครับแล้วก็ใช้ผ้าคลุมไปที่พอนอนไปนอนมานะครับหิมะมันก็พัดปุ้มเต็นท์กระจุยทุกคนต้องลุกขึ้นมาตอนกลางคืนมาผูกเต็นท์ใหม่แล้วก็นอนห้าวหนาวสั่นกันแบบนั้นจนถึงเช้าเลยครับที่ก็หวังว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยอากาศมันก็น่าจะดีขึ้นใช่ไหมแต่ไม่ฮะหิมะเนี่ยมันกลับตกหนักขึ้นมากว่าเดิมอีกจนกระทั่งคุณครูบอกอ้วหมายอ้วหมายแล้วเดี๋ยวเรายกเลิกการเดินเขาครั้งนี้ไปเถอะแล้วก็กลับเดินลงไปด้านล่างกัน นักเดินเขาทุกคนก็เลยต้องทำตามที่ครูบอกฮะหันหลังไปแล้วก็จะเดินลงไปข้างล่างแต่ถ้าว่าวันที่พวกเขาจะได้เดินถึงตีนเขาข้างล่างนี้เนี่ยมันจะไม่มีอีกเลยเว้นแต่วาเลนติน่าหญิงสาวอาบเลือดที่ได้รอดชีวิตมานะครับเพราะในระหว่างที่พวกเขากำลังก้าวย่างเดินอยู่ดีๆนะครับ มันก็มีผู้หนุ่มคนหนึ่งฮะได้ล้มลงแล้วก็ชักเอางอกเอาแงกเอางอกเอาแงกน้ำลายฟูมปากอยู่ท่ามกลางกองหิมะเลยครับก่อนที่เลือดนะครับจะไหลออกมาตามทวารต่างๆของผู้หนุ่มซึ่งทุกคนในกลุ่มที่เดินเขาเนี่ยก็ตกใจมากว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผู้หนุ่มคนนี้นะครับเขานับว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มเลยฮะ คือมีร่างกายกำยำไม่เคยมีปัญหาสุขภาพอะไรมาก่อนใครจะยกของอะไรเนี่ยก็จะต้องไปขอให้ผู้หนุ่มคนนี้มาช่วยตลอดเลยและก่อนที่จะเกิดเรื่องที่เขาจะลงไปชัก3นาทีนะครับผู้หนุ่มก็ยังดูเป็นปกติอยู่เลยครับ เพื่อนๆทุกคนก็เลยงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งระหว่างที่มันเกิดเรื่องแบบนี้นะครับคุณครูเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องมันไม่ดีละก็เลยได้ก้มลงกอดผู้หนุ่มไว้ฮะพร้อมกับบอกว่าผู้หนุ่มไม่น่าจะรอดแน่เลยเดี๋ยวครูจะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกับผู้หนุ่มเองให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลงไปเดินเขากันต่อ โดยคุณครูนะครับได้ทำการสั่งเพื่อนชายอีก2คนที่เหลือในกลุ่มฮะให้นำพาสาวๆทุกคนเนี่ยลงไปถึงตีนเขาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจออะไรกันด้านล่างปุ๊บนะแต่สองผู้บ่าวที่ครูได้สั่งการไปนะครับเขากลับไม่ยอมลงครับเขาบอกว่าถ้าเราแยกจากครูไปแล้วผมจะเดินยังไงล่ะผมยังไม่มีประสบการณ์อะไรนะครูก็เลยบอกลงไปสิปะโถก็งำงำตามทางที่ขึ้นมานั่นแหละเดี๋ยวครูตีเลยทุกคนนะครับก็เลยต้องยอมจำใจเดินลงไปฮะทิ้งให้คุณครูกับผู้หนุ่มคนนั้นที่นอนชักอยู่เนี่ยอยู่ข้างบนภูเขาต่อไปซึ่งระหว่างทางที่พวกเขาเดินไปนะครับเขาก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงดีแผนการจะมีอะไรต่อเราจะหลงป่าอะไรไหมและมันก็มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาจากข้างบนภูเขาครับซึ่งทุกคนเนี่ยฟังออกเลยว่ามันเป็นเสียงของคุณครูฮะพวกเขานะครับก็เลยได้รีบวิ่งกลับขึ้นไปใหม่บนภูเขา และก็ได้เห็นว่าเพื่อนชายที่ชักกระตุกอยู่เมื่อกี้นะครับได้ HP ออกหมดร่างไปแล้วฮะนอกจากนั้นเองข้างๆของร่างเพื่อนชายคนนั้นเนี่ยมันก็มีร่างของคุณครูอยู่ด้วยเช่นกันที่ก็นอนน้ำลายฟูมปากมีเลือดออกจากรูทวารเหมือนกับที่ผู้ชายเป็นเลยทั้งหมดนะครับก็ตกใจมากเพราะไม่รู้ว่าพวกเขาได้เจอกับอะไรกันอยู่ฮะแต่จะทำยังไงได้ล่ะพวกเขาต้องนำพาตัวเองเนี่ยลงไปถึงตีนเขาให้ได้เร็วที่สุดแต่แล้วเรื่องราวมันก็ได้เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆนะครับคือในระหว่างที่พวกเขากำลังย่างลงจะไปตีนเขาเนี่ยมันก็ได้มีเพื่อนชายหนึ่งคนแล้วก็เพื่อนหญิงหนึ่งคนในกลุ่มครับเกิดอาการกรี๊ดขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวน้ำลายฟูมปากเลยแต่ทว่าคราวนี้นะครับทั้งสองเนี่ยได้ทำการฉีกเสื้อผ้าออกครับหลังจากนั้นพวกเขาก็เอามือมาวางที่คอราวกับว่าจะดิ้นรนหาอากาศอะไรอยู่วาเลนติน่าผู้ที่ได้รอดชีวิตมานะครับก็เห็นว่าอุ้ยไม่ดีแล้วเธอจะต้องไปช่วยเพื่อนสาวคนที่กำลังดิ้นดิ้นอยู่นั่นก่อนก็เลยได้ตรงไปกะแจงจะไปช่วยนะครับแต่ทว่าพอมาถึงตัวเพื่อนสาวนะครับเพื่อนสาวก็ทำการดึงตัววาเลนติน่าเข้ามากอดไว้แล้วก็บอกว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ละ FNDiary ด้วยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะครับแม่เพื่อนสาวคนนั้นก็งับมาที่ตัววาเลนติน่าเหมือนกับหนังซอมบี้เลยครับที่พอกัดเสร็จนะครับแม่สาวคนนั้นก็ทำการผลักตัววาเลนติน่าออกทำให้เสื้อของวาเลนติน่าตอนนี้นะครับเปื้อนเลือดเหมือนกับในตอนแรกที่ได้ไปเจอกันนั่นเองและเพื่อให้เรื่องราวมันยุ่งเหยิงขึ้นอีกนะครับอีตาผู้ชายคนหนึ่งที่เหลือในกลุ่มเนี่ยเขาก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกฮะซับเกียร์ตีนหมาวิ่งลงหน้าผาไปคนเดียวเลยแมนมากทิ้งให้วาเลนติน่ากับเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนที่ยังอยู่นะครับดูเหตุการณ์สยองของเพื่อนตัวเองที่กำลังจะไปเฝ้าพระอินทร์อยู่ในไม่ช้าครับที่หลังจากเพื่อนได้จากไปแล้วเนี่ยวาเลนติน่ากับเพื่อนสาวอีกคนนะครับก็แบบพวกเราเหลืออยู่กันแค่2คนแล้วนะเธอต้องสัญญานะว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันไปจ้าจ้าฉันสัญญาแล้วก็เดินลงเขาไปด้วยกันครับก่อนที่เดินไปสัก 2-3 ก้าวนะครับแม่เพื่อนสาวที่เหลืออยู่ก็จะแบบเฮ้ยวาเลนติน่าวาเลนติน่าก็อะไรเหรอฉันว่าฉันจะ คือเพื่อนคนนั้นอยู่ก็ลงไปนั่งช็อกเหมือนเดิมจังอยากจังเกียดเหมือนที่ผ่านมานะครับเอามือตะกายหาอากาศฉีกเสื้อผ้าออกและรอบนี้เนี่ยเพื่อนสาวก็ยังได้ทำการเอาหัวโมงก้อนหินด้วย จนกระทั่งแม่นางนะครับได้ถูกรับขึ้นไปหาพระอินทร์แล้วครับทำให้วาเลนติน่าตอนนี้เนี่ยต้องอยู่กลางเขาคนเดียวเลยด้วยความช็อกนะครับวาเลนติน่าก็ได้ยืนขึ้นมาด้วยสองขาที่สั่นนะครับแล้วก็เดินลงเขาไปแบบไม่รู้ว่ามันเป็นหนทางอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอจะมีชีวิตรอดไหมนะครับและแล้วในระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่เนี่ยมันก็ไปผ่านเอาพงไม้หนึ่งที่มืดๆฮะที่มันจะมีเสียงแครกแครกเบาๆแล้วมันก็มีเงาตะคุ่มอยู่ในป่าที่พอเห็นแบบนี้ปุ๊บนะครับวาเลนติน่าก็วิ่งสิฮะแต่ถ้าว่าไอเสียงนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งตาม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 มาแล้วก็ตะโกนบอกว่าวาเลนติน่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปฉันคือเพื่อนชายคนนั้นที่ได้วิ่งหนีไปอย่างนั้นเลยไงล่ะซะงั้น คือพ่อหนุ่มคนนี้นะครับตอนที่เขาวิ่งหนีไปเนี่ยเขาก็ได้ตั้งสติได้ว่าเฮ้ยเขาทิ้งให้เพื่อนผู้หญิง2คนเหลืออยู่เขาก็เลยจะเดินกลับไปหาแต่พอกลับไปหาเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วครับแต่ก็โชคดีก็มาเจอกับวาเลนติน่าได้ครับก็มาเจอหน้ากันแล้วก็บอกเหมือนเดิมครับว่าเราจะอยู่ด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันนะเราจะต้องช่วยกันเอาตัวรอดฝ่าฟันอุปสรรคอะไรให้ได้ <laughs> ประโยคคลาสสิกจริงๆที่พอพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บนะครับผู้หนุ่มก็ลงไปชักองกอเงกองกอเงกเหมือนกับเพื่อนคนเดิมเลยสรุปว่าแม่วาเลนติน่าตอนนี้เนี่ยก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วครับที่เธอต้องเดินหลงป่าไปหาทางออกให้ได้มากที่สุดเธอก็ทำการวนเวียนอยู่ในป่าไปถึง 2-3 วันนะครับโดยที่ผอมแล้วก็หิวโซไปเรียบร้อยจนกระทั่งไปเจอกับนักพายเรือคายักในกลุ่มตอนแรกที่แอดได้เล่าไปนั่นแหละครับได้มาช่วยเธอในที่สุด แล้วก็ได้เกลี้ยกล่อมให้วาเลนติน่านะครับยอมเล่าเรื่องออกมาทั้งหมดซึ่งเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไปถึงข่าวเนี่ยมันก็จะต้องมีคนขึ้นไปช่วยกู้ภัยหาศพของ6คนที่ได้จากไปบนภูเขาใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าทางทีมกู้ภัยเนี่ยก็ใช้เวลาในการหาอยู่นานมากคือประมาณ3สัปดาห์เลยครับก่อนที่จะไปเจอซากคนเหล่านั้นซึ่งสภาพตอนที่เจอเนี่ยขอบอกว่าสยองมากกว่าเรื่องที่วาเลนติน่าได้เล่าอีกเพราะว่าทั้งหมดนะครับมันมีตาที่โบแล้วก็เป็นสภาพแบบอสุภะคือแอดจะขอไม่อธิบายก็แล้วกันสงสารคนที่กำลังกินข้าวอยู่เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาได้เจอนะครับเขาก็ฮากแตกกันระนาวแล้วเมื่อข่าวนี้มันได้กระจายออกไปเนี่ยผู้คนก็สงสัยมากว่าเอ๊ะทำไมอะไรกันทำไมอยู่ๆนักปีนเขา6คนที่ได้สุขภาพดีเนี่ยถึงได้จากไปอย่างฉับพลันครับเลยมีการนำร่างของทั้ง6คนนะครับไปชันสูตรที่พอผลชันสูตรมันออกมานะครับก็บอกว่าทั้ง6คนนั้นเนี่ยได้เสียชีวิตไปด้วยอาการขาดโปรตีนอย่างร้ายแรงแล้วก็อาการ hypothermia ครับที่จะเป็นอาการของอุณหภูมิร่างกายนะครับมันได้ลดลงกระทันหันจนทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการช็อกครับซึ่งก็โอเคละถ้าหากเราคิดว่านักเดินเขาทั้งหมดเนี่ยได้ขึ้นไปเดินบนภูเขาที่ดันไปเจอหิมะที่หนาวมากทำให้อุณหภูมิของร่างกายเขามันลดลง แต่นั่นนะครับมันก็ยังไม่สามารถอธิบายถึงอาการแปลกๆที่พวกเขาได้มีอีกหลายอย่างนะอย่างเช่นการที่น้ำลายฟูมปากแล้วเลือดออกทางรูทวารหรือว่าการที่พวกเขาเนี่ยพยายามจะตะกายหาลมอากาศหายใจแม้กระทั่งการทำร้ายตนเองครับ แต่ ก็โอเคละเอาเราลองมาเชื่อแบบที่เขาแถลงดูว่าทั้ง 6 คนนี้เนี่ยได้เสียชีวิตไปจากการขาดโปรตีนแล้วก็ร่างกายที่หนาวนะครับ แต่ถ้าว่าทำไมวาเลนติน่าถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ ทั้งที่เธอก็เดินตากลมหนาวมากับชาวบ้าน แล้วก็ได้ตากมากกว่าถึง 3 วันด้วยนะ นอกจากนั้นนะครับจากคำบอกเล่าของวาเลนติน่าเนี่ยก่อนที่ทุกคนจะออกเดินทางนะครับ ทุกคนก็ยังกินอาหารดีอยู่ดีเลย เพราะว่าเพิ่งเดินไปแค่1วันใช่ไหมของเสบียงอะไรมันก็อยู่ครบใช่ว่าจะขาดแคลนอะไรแต่ใย ที่พอยิ่งคิดดูเนี่ยมันก็ช่างยิ่งมีเงื่อนงำเหลือเกิน ทีนี้แหละครับ เรื่องทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ก็ต้องมาละ ตั้งแต่ว่าพวกเขานะครับได้ไปเจอกับอสุรกายบนภูเขาหรือเปล่า หรือว่าไปโดนแม่มดบาบายาก้าแบบเล่นงานอะไรแบบเนี้ยลามปามไปจนกระทั่งบอกว่ามันมีเอเลี่ยนนะครับบุกมาจากต่างดาวมาอีกแล้วเอเลี่ยน คือถ้าเอเลี่ยนมันมีจริงๆเนี่ยมันคงจะหน่ายกับมนุษย์โลกนะเอะอะอะไรก็ไปโทษมันหมดโอเค เอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงเรื่องราวที่มันเหมือนกับจะเป็นการมโนมากแล้วกันนะครับ เราลองมาดูในทฤษฎีความเป็นจริงกันหน่อยดีกว่าว่ามันน่าจะมีอะไรที่พอเป็นไปได้บ้างครับ อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่พวกเขากินเนี่ยอาจจะเป็นพิษหรือเปล่า เพราะว่าของในป่าบริเวณนั้นนะครับ มันก็จะมีเห็ดพิษขึ้นอยู่เยอะแยะมากเลย แล้วเห็ดพิษบางชนิดเนี่ยมันก็จะทำให้คนเกิดภาพหลอนฮะ นอกจากนั้นก็มีอาการเลือดออกภายในได้ แต่ทว่าสิ่งที่ขัดกับทฤษฎีนี้อยู่นะครับก็คือคุณครูที่ได้พาพวกเขาขึ้นไปเดินเขาน่ะก็มีประสบการณ์อย่างมากในการเดินป่าฮะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วว่าที่ครูจะเก็บเห็ดอะไรซี้ซั้วมาทำให้เด็กกินแบบเนี้ย อีกอย่างหนึ่งนะครับวาเลนติน่าก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยได้พึ่งขึ้นไปเดินป่าในวันแรกเอง มันก็ยังไม่ได้ขาดแคลนอาหารจนถึงก็ต้องไปเก็บของในป่าอะไรมากินกันแบบนี้ นอกจากนั้นก็โอเคละเอาสมมติว่าเขาไปเก็บเห็ดในป่ามาปรุงเป็นอาหารก็ได้ แต่ว่าทำไมวาเลนติน่าถึงเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยล่ะ เพราะว่าทุกคนที่ได้ขึ้นไปเดินป่านะครับก็ได้กินอาหารจากหม้อเดียวกันครับ หรือทฤษฎีสุดท้ายก็คือทฤษฎีทางการทหารครับ เพราะเขาบอกว่าไอ้เทือกเขาแห่งนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงติ่งล่างของโซเวียตเก่าใช่ไหมที่ตอนนั้นมันก็มักจะมีข่าวลือมากมายแล้วว่าชอบทดลองอาวุธเคมีอะไรลับๆต่างๆ ในสถานที่ห่างไกลโดยไม่ได้บอกให้คนรู้ และหนึ่งในยาพิษที่พวกเขาทดลองในตอนนั้นเลยนะครับ มันก็จะเป็นตัวยาประเภท nerve agent ครับ ซึ่งตัวยาชนิดนี้เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการกดประสาทของผู้คนให้ทำงานได้ไม่ปกติน้ำลายฟูมปาดเลือดแตกซ่านจากภายใน คือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าบริเวณที่นักปีนเขาทั้งหลายแหล่เขาได้ขึ้นไปนั้นนะครับ มันเป็นบริเวณที่รัสเซียเขาได้เอาอาวุธเคมีเหล่านี้ไปทิ้งเอาไว้หรือเปล่า เพราะว่าในปี 1993 นะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นฮะหลังจากที่สหภาพโซเวียตได้ล่มลง ซึ่งรัสเซียที่ก่อขึ้นใหม่เนี่ยมันก็มีการนำเอาอาวุธของโซเวียตนะครับไปเลหลังขายมันก็ไปเททิ้งอย่างที่ไหนก็ได้ที่คนจะมองไม่เห็นนะครับแล้วหลังจากนั้นรัฐบาลก็แบบจุจุจุอย่าบอกใครนะจ๊ะ ซึ่งเรื่องที่จะมาสนับสนุนในทฤษฎีนี้นะครับก็คือหนึ่งในช่วงที่ทางการเขาออกไปค้นหาร่างของผู้ที่ได้เสียชีวิตหลังจากที่วาเลนติน่าได้บอกไปนะฮะมันได้ใช้เวลาอยู่ยาวนานถึง3สัปดาห์เลยทั้งที่ว่าบริเวณนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่บริเวณป่าอะไรที่รกลุงลังคือจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าทางการเขารู้อยู่แล้วว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันอาจจะมีสารเคมีอะไรอันตรายอยู่ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปครับทิ้งรอให้สารนั้นมันเจือจางก่อนที่จะเดินเข้าไปแล้วทำว่าอุ๊ยเพิ่งมาเจอซากของคนอะไรเลยเนี่ยทำไมมันหายากจังแบบนี้ แต่มันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าคิดอยู่แหละครับเพราะว่าไอสถานที่ที่ทุกคนได้ขึ้นไปปีนบนภูเขานี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่อะไรแปลกๆนะอย่างที่แอดบอกไปตอนแรกนะครับว่ามันเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะชอบมาเที่ยวที่นี่กันในแทบทุกหน้าร้อนเลยดังนั้นทำไมล่ะจึงมีแค่กลุ่มของวาเลนติน่ากลุ่มเดียวที่ได้ไปโดนอะไรแปลกๆแบบนี้มาซึ่งถ้าถามแอดนะแอดก็มีทฤษฎีแปลกๆอันหนึ่งที่มันก็เป็นการมโนมาอีกแล้วนี่แหละคือจะเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องราวที่แม่วาเลนติน่าเขาออกมาเล่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เธอได้ปรุงแต่งขึ้นมาฮะจริงๆแล้วเธออาจจะเป็นฆาตกรที่ได้นำเห็ดพิษไปวางฆ่าคนทุกคนในกลุ่มแล้วก็หนีกลับลงมาหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ทฤษฎีนะครับทฤษฎีไม่มีใครรู้นะครับว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย